ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือทางผู้ต้องขังในเรือนจำที่ก็มีความเสี่ยงแล้วที่มีข่าวออกมาว่ามีผู้ต้องขังเนี่ยที่มีอาการป่วยเหมือนจะเป็นปอดอักเสบนะครับวันนี้ทางกรมราชทัณฑ์มีรายงานว่าผู้ต้องขัง2รายนะครับที่บอกว่ามีอาการคล้ายปอดอักเสบคนแรกเนี่ยนะครับเธอเป็นผู้ต้องขังหญิงอยู่ที่เรือนจำจังหวัดกระบี่ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ต้องขังชายอยู่ที่เรือนจำอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยเรือนจำทั้งสองแห่งส่งตัวผู้ต้องขังทั้งสองเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำการหาเชื้อโควิด
อืม ค่ะ
-19 แล้วนะครับโดยทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่คุณหมอสุพจน์ภูเก้าล้วนบอกว่าอาการของผู้ต้องขังหญิงที่มาจากเรือนจำกระบี่เนี่ยคือมีอาการไอมีเสมหะแล้วก็แน่นหน้าอกอุณหภูมิร่างกาย
อืม ค่ะ
36.5 องศาเซลเซียสนะครับ ทางโรงพยาบาลกระบี่ได้ดำเนินการส่งตัวอย่างสารคัดหลั่งไปตรวจเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดมีผลตรวจทางห้องปฏิบัติการออกมาแล้วนะครับว่า ไม่มีการติดเชื้อโควิด -19 เพราะฉะนั้นทางคุณหมอก็เลยอนุญาตให้นำตัวผู้ต้องขังเนี่ยกลับไปพักฟื้นอยู่ที่เรือนจำจังหวัดกระบี่แต่ว่าจะต้องกักตัวดูอาการต่ออีกสัก
ค่ะ
14 วันตามมาตรการในการคัดกรองเพื่อที่จะลดความเสี่ยงเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะฮะ
ค่ะ